สวัสดีค่ะ พบกับรายการสภาเกษตรกรออนทัวร์นะคะ วันนี้พาทุกท่านค่ะ มาพูดคุยเกี่ยวกับการทำอาชีพนะคะ กับสมาชิกชมรมแรงงานนอกระบบจังหวัดสุรินทร์นะคะ โดยวันนี้ค่ะจะพาทุกท่านนะคะ ไปเรียนรู้วิธีการทำทองม้วน รวมถึงวิธีการทำขนมเปี๊ยะเพื่อสร้างรายได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านห้วยราชตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ของเรานี่เองนะคะ ซึ่งบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่วาลินเนาะค่ะแนะนำตัวกับทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดิฉันนางวารินต้องถือดีเป็นอาสาสมัครกระทรวงแรงงาน การที่ว่าได้มีชมรม แรงงานคือมันจะเป็นชมรมแรงงานนอกระบบ โดยการขับเคลื่อนทุกจังหวัดดิฉันเป็นประธานชมรมแรงงานนอกระบบ ในการโรงงานแรงงานนอกระบบมีการ ส่งเสริม การรวมกลุ่มแล้ว มีอาชีพด้านอาชีพที่ให้
ค่ะ
พวก แรงงานนอกระบบเนี่ยได้มีรายได้ บ้านห้วยราชได้มีกลุ่มทำขนมเปี๊ยะ แล้วขนมทองม้วนค่ะที่จะได้ให้เกิดรายได้ที่การที่แม่จะพาไป สู่ตลาด โดยการขับเคลื่อนโดยแรงงานนอกระบบที่แม่เป็นประธานนี่แหละค่ะโดยที่มีสวัสดิการแรงงาน ท่านได้ทำ สวัสดิการแรงงานได้มี MOU กับสภาเกษตรกรแห่งชาติว่าเราจะขับเคลื่อน แรงงานนอกระบบให้มีอาชีพได้การส่งเสริมอาชีพให้ประชาชนที่เป็นแรงงานนอกระบบได้มีรายได้ค่ะ
หมู่บ้านนี้มีของขึ้นชื่ออะไรคะ
จะมีใบเตยด้วยค่ะกลุ่มผู้ปลูกใบเตย มีอยู่
มีอะไรอีก
ค่ะมีใบเตยและมีผู้สูงอายุทำไม้กวาด
ค่ะขนมอะไรนะที่เราจะพาท่านผู้ชมไปดูวันนี้
จากทางมะพร้าว ขนมทองม้วน
ค่ะ
กับขนมเปี๊ยะ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณแม่นะคะพาเราไปดู กลุ่มเนาะว่ามีวิธีการทำ
ค่ะ
ขนมทองม้วนขนมเปี๊ยะของหมู่บ้านนี้ดังมากเลยนะคะที่เป็นชมรมแรงงานนอกระบบนะคะเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามคุณแม่ไปเลยค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะพาเราไปเนาะคุณแม่เนาะไป
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ขึ้นมอเตอร์ไซค์ทางนู้นเลยเราแม่
ทันไหมอ่ะอ้าวถ่ายข้างหลังก็ได้อ้าว
ไปเลย เออ เราค่อยโงกลับมาแม่
สวัสดีค่ะ ขนมเปี๊ยะคุณพรเทพค่ะ อยู่บ้านห้วยราชตำบลเฉนียง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็กว่าจะได้มาเป็นขนมเปี๊ยะก็ทำมาหลายอาชีพแล้ว ก็ พอดีเพื่อนก็ทำก็เลยไปเรียนกับเพื่อน ค่ะ ไปเรียนกับเพื่อนมา แล้วก็มาหัดทำตอนแรกก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกมันทำแล้วมันแตกมันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ พยายามเรียนรู้ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันพอนั้นมันก็ได้เอง จะมันก็เข้ารูปเข้าที่เข้าทาง <laughs> ทำมา9 ปีจะ10 ปีแล้วค่ะ ขนมเปี๊ยะมีไส้ถั่วเหลืองไข่เค็ม ไส้ถั่วเหลืองล้วนไส้ฟักค่ะ แล้วก็ แบบใหม่ก็มี หลายไส้ค่ะนี่ ผสมไข่เค็ม แล้วก็ฟักไข่เค็ม ไส้มันม่วงไส้ถั่วเหลืองบอกหรือยังไม่รู้ <laughs> ไส้เผือกมะพร้าวอ่อน ไส้ชาเขียวไส้งาดำ ค่ะมีหลายไส้ค่ะ วิธีการทำก็มีแป้งนอกกับแป้งใน รวมกัน เอามาปั้นรวมกันแบบนี้ค่ะ ค่ะ แป้งก็ ใช้แป้งอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็ เฉพาะอันนี้นะคะที่ใช้แป้งอเนกประสงค์แล้วก็มีน้ำมันน้ำตาล แบะแซนิดนึง ค่ะแล้วก็ อะไรใส่เกลือหน่อยนึงค่ะ แล้วก็มาผสมรวมกัน ผสมของเหลวให้ได้ก่อนให้น้ำตาลละลายก่อนแล้วก็ ใส่แป้งลงไปก็ผสม จนไม่ติดมือแป้งไม่ติดมือก็ใช้ได้ค่ะแป้งนอก แป้งในก็ มีแป้งกับน้ำมัน แค่นั้นแหละสองอย่างค่ะ รวมกัน แล้วก็ผสมแบบไม่ติดมืออย่างเงี้ยค่ะ มันก็ใช้ได้ นวดให้เข้ากันจนแบบ เนียนเลย จนเนียนแบบไม่ติดมือ ไม่ติดมือก็แล้วเราก็เอาถุงมาใส่ไม่ให้มันแห้งค่ะมันก็ใช้ได้แล้ว แป้งในก็ เนี่ย ไอ้น้ำมันกับแป้งสองอย่างค่ะใส่ แล้วก็นวดไม่ติดมือเหมือนกันนวดจนกว่าไม่ติดมือก็ แล้วก็พักแป้งประมาณ ครึ่งชั่วโมง ค่ะ จากนั้นมาก็ มานวดอีกทีหนึ่งแล้วก็คลึงปั้นแป้งในกับแป้งนอก แล้วก็มาตีผสมกับ ไส้ ค่ะ ไข่เค็มก็ เอาไข่แดงเค็ม เป็น8แล้วก็ ผสมกับถั่วเหลือง ค่ะแล้วก็ปั้นเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ แล้วก็เสร็จก็เอาไปอบ ประมาณสัก ไม่แน่ใจอบประมาณเท่าไหร่กี่นาทีเพราะว่า ไปดูเฉยๆพอได้กลิ่นแล้วก็เดินไปดูอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กลับด้านเพราะว่าไฟเตาอบมันจะไม่เท่ากัน ต้องกลับเอา เนี่ยข้างในมาข้างอย่างเงี้ยกลับด้านมาอย่างเงี้ยค่ะ พอเสร็จ สุกมาประมาณ 80% เราก็เอามาทาไข่ โรยงา เฉพาะไส้ไข่เค็มโรยงา ขาว แล้วก็เข้าไปอบใหม่อีกประมาณ5 นาที ค่ะแล้วเอาออกมาพักให้มันเย็น เย็นแล้วก็ เราเอามาอบควันเทียนค่ะ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แพ็คจำหน่ายค่ะ ไส้ก็คือ เหมือนกันค่ะ ไส้ฟักก็เอา ถั่วเหลืองมาผสมกับฟัก ผสมงา แล้วก็ หอมเจียวอีกอย่าง เป็นไส้ฟัก ส่วนผสมไส้ถั่วก็มีใส่น้ำมัน ใส่ถั่ว เหลืองเอาถั่วเหลืองที่เป็นเขาทำเต้าส่วนนะ ไปบอกที่ร้านว่าแบบเต้าส่วน ผสมน้ำมัน น้ำตาล แล้วก็เกลือ ค่ะ แล้วก็ ค่ะวิธีการกวนก็ นึ่งถั่วเหลืองนึ่งประมาณ3 ชั่วโมง พอมันสุกเราจับมาบี้บี้ดูแล้วมันรู้ว่ามันสุกแล้วเราก็ เอาออกมานวด นะคะ แล้วก็ตำใช้ตำก็ได้ใช้ครกตำค่ะ ตำให้มันละเอียดนะแล้วก็ เอาใส่กระทะ กวนกับ น้ำตาลน้ำมัน ค่ะ ใส่เกลือนิดนึง ค่ะแล้วก็สีผสมอาหารหน่อยนึงค่ะ แล้วก็กวนด้วยไฟแบบ ไฟปานกลาง ใช้เตาถ่านกวน ประมาณ1 ชั่วโมงกวนจนแบบ ใช้พายาง ดูว่ามันไม่ติดพายางก็ใช้ได้ค่ะ วิธีการห่อแป้งก็เอาแป้งในผสมกับแป้งนอก มาปั้นเป็นกลมๆเสร็จแล้วก็มา ตีตามยาวแล้วก็พับ ให้เป็นสี่เหลี่ยมพับกลับมา แล้วก็ ใส่ไส้เลยค่ะ ส่วนผสมของไส้ฟักก็มีเอาถั่วเหลืองของเรานี่แหละถั่วเหลืองที่เรากวนเมื่อกี้นั่นแหละแล้วก็มาผสม กับงาขาวแล้วก็หอมเจียว แล้วก็ฟัก ค่ะ ผสมให้เข้ากัน ไอ้งาขาวเราต้องไป บุบให้พอแหลกนิดนึง แล้วก็เอามาปั้น แต่ของเราใส่ฟัก เม็ดใหญ่ไปนิดนึงใส่ฟักก้อนใหญ่ค่ะ ปัญหาในการทำ มีบางทีเรื่องเตามันโดนลมโดนอะไรมันพัดนะมัน ไฟมันจะดับบางทีเราก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ไปดู บางทีก็เนี่ยอันเนี้ย มันแตก แล้วมันทะลักออกมาบางทีไส้มันทะลักออกมาเนี่ยก็ปัญหาเหมือนกัน ก็ บางทีเราก็ดูว่า มันใส่ฟักใส่ ไส้ เยอะไปไหม ไอ้นี่พอเวลาเอาเข้าเตาปั๊บ มันจะเลื่อนมาชนกัน ขนมมันจะเลื่อนมาติดกันแล้วมันทำให้ขนมแตก อันนี้คือปัญหาเหมือนกันเราก็ต้องแบบ คอยมาพอมันนั่นเราก็ดึงออกจากเตาแล้วก็ จัดระเบียบมันให้มันห่างๆกันนิดนึงค่ะ อันนี้แหละแรกๆเราไม่รู้เลยไม่ได้ดูเลยใส่เตาก็เสร็จเลยอะไรเงี้ย พอนั่นเสร็จก็ พอทำตรงนี้ไปมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ตลาดก็มีค่ะบางช่วงก็ เงียบนิดนึง เงียบจะเงียบทั้งตลาดเลยแบบ ตรงไหนเขาก็ยังไม่เอาอะไรเงี้ยเราก็ไปส่งตามร้านค้า บางที่ตรงไหนเขาก็ยังไม่เอาแต่บางช่วงก็ขายดีมากจนเราทำไม่ทันค่ะ เมื่อก่อนนี้ก็ มันทำมาหลายอาชีพเนาะกว่าจะได้ลงตัว พอดีอยากกลับมาอยู่บ้านก็เลยกลับมาก็ไม่มีอาชีพอะไร ไปช่วยน้องขายของ พอนั่นเสร็จก็ เห็นเพื่อนเขาทำไงเพื่อนทำขนมเปี๊ยะ ก็เลยไปเรียนสูตรจากเขามา เรียนมาได้อาทิตย์หนึ่ง ก็กลับมาทำก็ไม่เป็นเหมือนเขาไม่เป็นแบบ ตามแบบเขาเลยอ่ะ ก็พยายามปรับสูตรปรับอะไรมาเรื่อยๆ จนลงตัวของตัวเองแล้วก็ ทำมาจนทุกวันนี้ ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยลูกน้องก็เยอะอยู่นะตรง 5-6 คน พอตอนหลังมันมีปัญหาเยอะ แล้วตอนหลังตลาดก็เงียบๆอยู่ด้วยมัน ไม่ไหวเราก็ไม่ไหวด้วย แต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วค่ะ ก็มีส่งตลาดทางปราสาท แล้วก็ ท่าตูมก็นัดเจอกันในเมืองแล้วก็จอมพระ ก็นัดเจอกันตรงในเมืองเหมือนกันค่ะ ในเมืองก็มีอยู่ หลายเจ้าอยู่ค่ะ ราคานี้แบบนี้ขายถุงละ20 บาทค่ะ ใส่5 ก้อน20 บาท แล้วแบบใหม่อย่างนี้ก็ ไส้เยอะเหมือนกันแบบนี้ขายกล่องละ40 บาทค่ะ นี่ทำส่งขายออนไลน์ อันนี้ไส้ทุเรียนจะทำเรียนแบบพลูทุเรียน รายได้ต่อเดือนก็ ประมาณ ไอ้ช่วงได้สูงสุดมันก็ได้เป็น 3-4 หมื่นได้นะแต่ พอบางครั้งมันก็ ลดลงมันก็เหลือหมื่นกว่าบาทยังมีนะบางเดือนน่ะค่ะอยากให้หน่วยงานมาสนับสนุนเรื่อง แพ็กเกจเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยเรื่อง อะไร เรื่องเงินทุน ค่ะ เพราะว่า เงินทุนเราบางทีหมุนเวียนเราไม่หมุนเวียนไม่ทัน อยากให้หน่วยงานสนับสนุนเรื่องตลาดด้วยอยากไปขายตามตลาดที่หน่วยงานเขา เหมือนหน่วยงาน มีขายของขายอะไรอย่างเงี้ยตามในเมืองตามงานอะไรต่างๆเนี่ยเราอยากไปขาย ค่ะ ค่ะ ค่ะลูกค้าที่สนใจนะคะอยากจะสนับสนุนสินค้าของเรานะคะ ก็มาที่เพจคุณพรเทพได้ค่ะบ้านขนมคุณพรเทพค่ะ แล้วมีขายตาม กรีนมอลล์ตามเข้าเว็บไซต์สุรินทร์เบสของผู้ว่าด้วยนะคะ ค่ะ เบอร์โทร 091 018 0191 ค่ะ
ทองม้วนอดิศักดิ์ บ้านเลขที่ 15/1 หมู่ 7 บ้านห้วยราช ตำบลเฉนียง เมื่อก่อนนะไม่เคยทำหรอกแต่ทำโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ ที่มาได้แฟนอยู่นี่ ไม่คิดอยากหางานทำ ก็ได้ช่วยใช้จ่ายในครอบครัว ก็น้าสาว ทำอยู่ก่อนไง แกทำอยู่ ทองม้วนกับขนมกะหรี่ปั๊บ ก็เลยไปหัดกับแก ถ้าหัดอย่างอื่นค่าสูตรมันก็ 30,000มันสู้ไม่ไหว2 ปี ส่วนผสมก็มีแป้งมันแล้วก็แป้งอเนกประสงค์ แล้วก็กะทิ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทราย ไข่4 ฟองเท่านั้น ก็ใส่ กะทิแล้วก็มาแป้ง แล้วก็น้ำตาล ปี๊บแล้วก็ไข่แล้วตีผสมกันหมักประมาณ4 ชั่วโมงขึ้น ถึงทำได้ ถ้าไม่ถึง4 ชั่วโมงก็ ทำไม่ได้ติดพิมพ์ แป้งมันไม่ขึ้น ต่อไปเราก็ตั้งพิมพ์ให้ร้อน ให้มันเต็มที่สองข้าง แล้วต้องใส่แป้ง ถ้าไฟแรงก็ไหม้ ไหม้แล้ว <laughs> ไหม้เร็ว ต้องไฟปานกลาง อันนี้มันแม่พิมพ์เหล็ก
อ๋อ
ถ้าเตาแก๊สมันจะเป็นแบบเหล็กบางคล้ายๆสแตนเลส
ครับอ๋อ
แต่อันนี้มันเก็บไฟไง ถ้าอุณหภูมิร้อนแล้วมันก็ปกติ มันก็ไม่ค่อยเปลืองถ่าน
ออเดอร์เยอะไหม
ก็มาทีละ10 โล20 โล
ทีละ10 โล20 โลนี่เขามารับเองเลยใช่ไหม
มารับเอง
เราขายยังไงครับ
ถ้าขายส่งโลละ6ครึ่งโล60
ครึ่งโล60 บาท
จ้ะ
อ๋อครึ่งโล60 บาทก็ประมาณ
โล120
โล120 บาท อันนี้คือขายได้ทุกวันเลย
ขายได้ทุกวัน
ต้องทำตามออเดอร์
ไม่ออเดอร์หรอก
เอาไปเกิดไว้ก่อนเลย
ไปก่อนก็คนเข้ามาหลังก็มาเอาไป
เอาไปอ๋อไม่งั้นมันก็จะไม่ทันใช่ไหมเพราะเราต้องมานั่งทำเองทุกวันแบบนี้ใช่ไหม
จ่าย จ่าย
มันไม่มีเครื่องช่วย ทำคนเดียวหรือเปล่าฮะ
ทำคนเดียว
อืม ไม่มีใครช่วยเลย
ไม่มีช่วย
อ๋อ
แต่ถ้าจ้างเขานะมันไม่คุ้ม
อ๋ออ๋อ เราก็ใช้เครื่องแบบนี้มันไม่ได้เป็นเครื่องจักรอะไรที่มาช่วยเราใช่ไหม
จ้ะ
มัน อ๋อเสียแล้ว
ถ้าต้นทุนก็
ได้แป๊บ
หักประมาณ300
อืม
ค่าซื้อแป้งซื้ออะไร
ครับ
แล้วเหลือนั้นแล้วก็หักค่าแรงออกแล้วก็
คิดค่าแรงเราด้วยใช่ไหม
ใช่เราต้องคิดค่าแรงเราด้วย
อืม
ทำงั้นเราอยู่ไม่ได้
ครับ ก็กำไร ก็ประมาณ
300-400อ่ะ
300-400 500ประมาณนี้เนาะ
ก็บางวันก็
อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้
อ๋อ
ถ้าจ้างเขามามันเขาวันหนึ่งเขาทำไม่ได้พอ2 โล
ครับ
ถ้าจ้างเขาวันละ300เขาทำได้200 กว่าบาทเราก็ไม่คุ้มอ่ะ
อืมทำเองดีกว่า
จ้ะ
อ๋อเราทำได้เยอะกว่านั้น
ถ้า
วันละ10 โล
เรา10 โล ถ้าเราเหนื่อยแล้วก็เอา6-7 โลก็พอ
ครับ แต่แป้งนี่มันไม่หมดนี่ก็ไม่เสียใช่ไหมไป
เราใส่ตู้เย็นแบบ ไม่เย็นจัด
อ๋อ
เอาแบบอุณหภูมิเย็นหน่อยๆใช้ตัวได้
ก็มาใช้ต่อได้ ครับ
ถ้าเย็นจัดนะแป้งมันจะคืน เพราะมันเป็นแป้งมันไง
อืมอืมอืม เราก็ต้องมีสูตรผสมแป้งนี้เนาะ
จ้ะ
ผสมแล้วเวลาเราใส่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะสามารถ เป็นแบบนี้ได้
จ้ะ
อ๋อถ้ามัน
ถ้ามันผสมไม่ได้มันก็ไม่ได้เสียหมด
ก็ไม่ขึ้นเลย อ๋อเดี๋ยวต้องมีสูตรผสมของเขานั่นแหละ
จ้ะจำส่วนมัน
ถ้าไม่ถูกสูตรเขาก็ไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
ไม่ขึ้นเสียหมดติดพิมพ์หมด
ม้วนก็ไม่ได้เลย
ม้วนไม่ได้มันติดเลยอ่ะ
อ๋อ ครับ นี่ ก็เป็นวิธี การทำแบบ บ้านๆเนาะเป็นแบบ
จ้ะ
โบราณเลยเนาะแม่เนาะ แบบนี้เลยเนี่ยเพราะว่าดูตัวนี้ก็รู้แล้วเนี่ยว่ามัน
โบราณ
เป็นเหล็กหนาขนาดไหน ถ้าคนอยากจะได้อยากจะสั่งนี่ต้องไปสั่งที่ไหนยังไงฮะเนี่ยมีเบอร์โทรเฟซบุ๊กไหมฮะ
เฟซบุ๊กนะมันได้เล่นหรอก
ไม่ได้เล่นมีเบอร์โทรไหมล่ะ
จะมีแต่เบอร์โทร
ฝากเบอร์โทรไว้เลย
064
ครับ
4509657
0644509657
จ้ะ
ต้องสั่งล่วงหน้าเนาะ
ต้องสั่งล่วงหน้า
ไม่ใช่สั่งวันนี้เจ้าวันนี้
ไม่ได้
ต้องสั่งวันนี้
เพราะว่าคนสั่งก่อนเขาก็ไม่ได้อะ
ครับต้องรอวันหนึ่งสองวัน
จ้ะ
รอนานสุดกี่วันนะ
ก็แค่นี้แหละวันสองวัน
วันสองวันก็ได้แล้วแต่ก็ต้องมารับเองไม่มีส่ง
จ้ะ มารับเองเมื่อมีคนไปส่ง
ครับ ที่บ้าน
บ้านห้วยราช
ห้วยราชตำบลเฉนียง
จ้ะ
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ
จ้ะ
ก็ถือว่าใครอยากกินขนมทองม้วนที่ห้วยราชก็ต้องมาถึงที่
จ้ะ
มาอยากกินแล้วไม่มาก็ไม่ได้กินนะ
ไม่ได้กิน
ต้องสั่งล่วงหน้าด้วยนะเป็นวันด้วย
ต้องสั่งล่วงหน้า
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เหมือนคนในตลาดมาก็ถามว่าไม่ส่งตลาดนี่หนูบอกไม่ได้ส่ง เขาบอกเขาไปเดินหาในตลาดไม่มี
แค่นี้ก็ไม่ทันแล้วไปส่งตลาดก็ไม่ไหวแล้ว เป็นโรงงานเลย มีแผนไหมฮะ ทำเป็นโรงงานขนมทองม้วน มี คนงานช่วย
คนงานคือจะหายากหน่อยเลยเพราะว่าเขาไม่ทนความร้อน
เนาะ เผื่ออนาคตจะมีเครื่องจักรช่วย แรงไม่ต้องมานั่งยืนร้อนแบบนี้เนาะ
แต่คนกินเขาก็ติดแบบนี้แล้วนะ
เพราะมันกลิ่นหอมเนาะกลิ่นถ่านกลิ่นอะไร
จ้ะ คนที่เขามารับไปขายเขาเคยใช้แก๊สเขาบอกขายไม่ได้
ครับ ครับ ก็รักษาเป็นเอกลักษณ์ของเราไว้
จ้ะ
ครับ ของม้วนโบราณ อยากกิน ครับ แต่ไม่อร่อยนะ ผมกินอันนี้รู้สึกว่ามันได้รสชาติดีกว่าครับ ครับ
แต่แก๊สมันก็สู้ไม่ได้เพราะควันแก๊สมันอันตรายกว่า
ด้วยเนาะ
จ้ะ
แก๊สก็อันตรายอยู่ใกล้ทำแบบนี้ก็ยากอีก โอเค ชื่อทองม้วนพ่ออะไรนะ
อดิศักดิ์
พ่ออดิศักดิ์
จ้ะ
บ้านห้วยราชตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง
พันห้วยราช จังหวัดสุรินทร์ค่ะ 0644509657
ครับ
อยากจะเชิญชวนกลุ่มอาชีพที่มีอาชีพอยู่ใน จังหวัดสุรินทร์เพราะว่า ดิฉันเป็นตัวแทนประธานระดับจังหวัดก็อยากให้กลุ่มอาชีพ ที่มีอาชีพอยู่แล้วมาเข้าเป็นสมาชิกของชมรมนอกระบบด้วยกันเยอะๆนะคะหลายๆกลุ่มค่ะ
สำหรับรายการสภาเกษตรกรออนทัวร์ในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ กลุ่มชมรมสมาชิกแรงงานนอกระบบบ้านห้วยลาดตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่มาให้ความรู้แก่ทุกท่านนะคะ และที่สำคัญค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะคะ ที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook YouTube ของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็มีไลฟ์สดของสวทสุรินทร์นะคะ ผ่าน Facebook เป็นประจำทุกวันพุธเวลา 15:10 น.ถึง 16 นาฬิกานะคะ แล้วก็ช่องทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยของจังหวัดสุรินทร์นะคะ FM 97.5 เมกะเฮิรตซ์นะคะ ที่เราได้เจอกันประจำนะคะ สำหรับในสัปดาห์หน้านะคะ รายการของเราจะพาเกษตรกรไปออนทัวร์ที่ไหนนะคะ ก็ต้องฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
เอาไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ทางนู้นเลยเราแม่ไปค่ะ
ไหนมอเตอร์ไซค์ล่ะ